ใน สถานการณ์ที่เป็นรอง จริงๆความรักที่เอาพูดถึงขนาดเนี้ยเพราะว่าความรักมันต้องเสมอ มันต้อง มันต้องเป็นหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยไง มันต้องไม่มีความสัมพันธ์ที่เหลื่อมล้ำ มันต้องไม่มีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เอ่อ ถูกเอาเปรียบ เหยียบย่ำอะไรประมาณเนี้ยซึ่งซึ่งคุณรู้ซึ่งจิตแต่ละดวงรู้เข้าใจสิ่งที่เราพูดได้ดีแล้วก็ดีเยี่ยม ฉะนั้นแล้ว โดยสิ้นเชิง เหมือนเราลดไขมัน กำลังจะพูดถึงตัวเองเลยนะ เหมือนเรารู้ว่า เรากินนั้นเนี่ย วันนี้เอาก็ เขาเรียกว่าอะไรกินไขมันเนาะ คือเรากินนั้นเนี่ยเราเราทำเราถ้าเรากินเยอะ เราก็ไขมันขึ้น เหมือนกันแต่แต่เราก็กินใช่ปะแต่เรากินน้อยๆ แต่ถ้า อันเนี้ยเราต้องรับผิดชอบตัวเองเหมือนกัน เรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกันถ้าเรารู้ว่า มันเป็นอย่างเงี้ย แต่เรา เราถึงบอกไงว่าอย่าเชื่อ แต่ระหว่างที่ชีวิตมันเป็นแบบเนี้ยเราเราคือความรู้มันแล้วก็ มันพ้นคำนี้ไม่ได้จริงๆนะพ้นคำว่าความรู้ไม่ได้จริงๆถ้ามันพ้นความว่าความรู้ไปแล้วนั่นแสดงว่าเราไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้อะไรที่มัน ลมลม เรากำลังเอาลมเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้มันเลอะเอิกอักเอิกอักเสียมารยาทกับพี่ๆเนาะ <laughs> มีใครมีใครก็ทำแบบนี้วะ อืมข่าวเรื่องเขาเรียกว่า ความ ที่เราต้องแลก มันมีมูลค่า เขาเรียกว่ามูลค่าต่อจิตใจไม่ไม่เท่ากัน ในเรื่องอาหารมันก็เป็นความรู้สึกที่เรารับผิดชอบเองคนเดียวใช่แต่ว่ามันไม่ได้สะเทือนจิตสะเทือนใจมากแต่ในด้านของความสัมพันธ์น่ะ มันต้อง ประมวลผล เขาเรียกว่ารวบรวมเยอะมากพอสมควรเพราะนั้นคือ ชีวิตของเราทั้งหมด เขาเรียกว่า ตรงเนี้ยจะ มันก็จะสำคัญ แอลถ้าเป็นแอลนะมันสำคัญมากกว่า ทุกอย่างสำคัญหมดแต่ต้องไต่ระดับความสำคัญ ว่าเรื่องนี้สำคัญอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนเราไต่ระดับ ความสำเร็จเหมือนเราไต่ระดับความรู้เหมือนเราไต่ระดับ เลเวลแห่งความมหัศจรรย์แห่งกฎแรงดึงดูดเหมือนกันหลักฐานหนึ่งหลักฐานสองสามสี่มันมาเพราะว่าเราไต่ระดับความรู้เราไต่ระดับอารมณ์เราไต่ระดับความถี่เราไต่ระดับพลังงานกฎจักรวาลเหมือนกันเลยไม่ได้แตกต่างกันเลยเราถึงบอกว่า โดยพื้นฐานแล้วโดยจุดกำเนิดแล้ว ทุกเรื่องเราใช้กฎแรงดึงดูดฉะนั้น ถ้าเรา ยังปล่อยและเรายัง เอาง่ายๆว่าเรารู้และเราไม่ทำนั่นแสดงว่าเราไม่รู้ เราต้องขออนุญาตที่จะพูดสื่อสารคำนี้ตรงๆนะจ๊ะมันไม่ได้เป็นคำเดียดฉันหรือว่าคำ เยาะเย้ยถากถางแต่ต้องบอกว่า แล้วคือคนนั่นมาก่อน การที่เรารู้ และเรายังทำอยู่นั่นแสดงว่าเรา เหมือนเหมือนเราอะ ยกคำนี้ยกอย่างเรื่องนี้มาจะจะชัด อดีตมันผ่านไปแล้ว หากแอล ติดอารมณ์อยู่กับอดีตนั่นแสดงว่าแอลโง่ เพราะว่าอะไรเราไม่มีพื้นที่ เราไม่มีจิตเราไม่มีสติ เราไม่สามารถที่จะวาง